โอ้เอายกโชว์เลย โอ้โถมาดู เต่างับเป็นแบบไหน สวัสดีครับยามแรงครับพี่น้อง พอกระดำยาวพาลุย Channel พวกเราครับผม วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเมืองกันยามรอบครับผม พันในเพิ่นเอารอบลงไปหลังบักไงครับพี่น้อง มาหลุนมาเมืองน้ำกันว่ามันจะเป็นแนวใดมันสิหมานบ่หรือจังใด พันในเพิ่นกำลังดื้อเนาะพี่น้องเนาะหลุนไปน้ำกัน กูเทื่อเป็นยังไงพันใน
ว้ายมื้อละสิบโล
สิบโลโอ้ มื้อนี้เป็นอะไรมื้อนี้
จ้าบ่ทันฮู้
พี่บ่เนาะอย่าว่าได้อับอายประชาซี เนี่ยพี่น้องนี่หัวขวนเด้อ รอบใหญ่พี่น้องรอบใหญ่
น้ำปิงอยู่เลยล่ะ
รอบอันนี้บ่แม่นรอบธรรมดาเด้อนี่ฮะ
โอ้ยโอ้ยเต่า
เต่าเอาละเอาละถือว่ามีรุ่นอยู่
นี่เต่า
เต่าก็พอดีแล้วพอดีได้ปล่อยเฮ็ดบุญ
นี่เต่า
เอาเฮ้
เต่าครับเต่า
ว้าวทุ แนวใดรุ่นมั้ง เอาน้ำติงไว้ได้ล่ะ
ทางนั้น
เต่า
ทางนั้นบ่ต้องเอาออกเด้อ
เอา
ข้างนั้นมันต้องออก
โอ้เต่าตัวเดียว
ทางบ่บ่ทางทางข้างทางหญ้านะ
ตัวครับ
ยกขึ้นมาแต่ทางนี้แหละ เฮ้บ ที่ไหมปากมันอยู่ทาง
ได้ผูกวะ
โอ้ใช่ละ
ไม่หยัง
เอา
นั่นดู
เอาปลาคอครับผมปลาดูปลาดูปลาดูเอาละ
มาดูมาดู โอ้กระเต่า
ปลาดูกับเต่าตัวหนึ่ง เอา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 ในการในการ ในการในการ
ทำนี่ก็ว่าได้การ
เอากันในการตัวที่เราเห็นตู่อยู่เนาะ เออดินกันแนวกันแนวอยู่นี่พี่น้อง ปลาดู นี่ฮะ
เออสิ
สภาพก็พ่อคือ
เต่าสิ
อืม
อืม
โอ้เต่าหาเลขเด้อนี่
เนี่ยบ่
หาเลข
เออเต่างับเด้อนี่
ต้องงับมันหลุดเลขมึงดู
เนี่ย
เต่างับเต่างับ
ต้องงับมันเป็นแบบใด
นี่แล้ว
ว่าแล้วตัวนี้แหละดีนได้มือแรง
โอ้แต่แล้วมันถือตัวมือเลขคนนั้นนะ
โอ้โหมันส้นจนตามัน แก้มมันแตกมันเลย
มันจะออกเนาะ
ออกได้ปะเนี่ย
งับไปทางนี้จังหน่อย
มันอยากออกเนาะ โอ้เอายกโซ่เลย โอ้โถมาดู
เดี๋ยวเต่างับเลย
ต้องงับต้องงับ
เตางับมันเป็นแบบไหนพี่น้อง
เอาเอาเลข
มันที่มี
เฮ้ย
เอาเลข
สองครับ
มึงเนี่ยมึงเด็กดู เอาต้องงับบ่แนวนี่
อืมต้องงับมันที่มีสองครับ
เอา
สองขยัก
โอ้มันแบบ มันบ่เห็นหัวเห็นหางมันเลยเนาะ อันนี้ว่าเต่างับไหม อ๋อโถพี่น้องบ่เคยเห็น เต่างับมันบ่มีหัวมันเลยได้พี่น้องเอ้ย แสดงว่าเอียงเห็นมันบ่ได้เลยเนาะ ครับผมเต่างับเต่างับอันนี้ อุ้ย
เดี๋ยวปล่อยผมก่อน
เขาเอาแป้งแป้งมาทาเอาเหล็กเนาะ
มือเรื่องเอาเลขเลย
เดี๋ยวไปค้างไว้ก่อนไปค้างไว้ก่อน
โอ้หมื่นเจ็ด
เลิกเติบ เลิกอยู่ด้วยนี่
โอ้ย
คล้องยังดีเนาะแต่บ่มีอันนี้นี่เขาดีได้ป่านี่
เข้าแล้ว
เอาเอาเข้าไปอีกวะ
มันจอบเขามาอัดเนาะมันเลยปลาบ่เขามาเนาะ
เอาเข้า
อืม
มันเข้าแต่มือแรกคุณต่างกัน
ข้างหน้าเฮ็ดบ่นี่
บ่บ่บ่ต้องเอาคลิป
เห็นไหม
นี่พอแล้ว
เอาเอาตัวนี้ไว้ซื่อ
เออไว้หันแล้ว
เหลือเฟือเลยซ้ำเนี่ย โอเค เอา ไปกลับไปคืนสู่ธรรมศาสตร์เด้อ
ไกลนะ
เฮ้ยไปไปเดี๋ยวมันก็เข่านั้นไปอีกบ่เดี๋ยว เดี๋ยวไปพี่สัตว์ <laughs> ว้าวเต่างับ ไปเลย บึบเลยป่ะ ไปได้ไหม
เงาลอยเปียกน้ำซื่อๆแล้วนี่เงา
อ่ะ จมแล้วเอามาหอย อ่ะหอยเชอรี่ก็มีเว้ย หอยเชอรี่ครับพี่น้อง
เออแม่มันคือบ่เข้าอะ ยกขึ้นมาหาโลกวายสิเนาะ ขีดบางเงาได้เกิดเลยเลย
โอ้ได้การละ